สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้ผมสั่งนกเข้ามาในฟาร์มนะครับ สั่งนกเข้ามานี่ครับ ตัวนี้จะเป็นขาวหลังเกล็ดนะครับ เป็นนกแฟนซีสั่งของ X น่าจะอยู่ชลบุรีนะ ผมสั่งมาหลายรอบแล้ว ของ X นี่เชื่อถือได้นะครับ สั่งมาคู่นึงนะครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ด่าง ก็ด่างสวยอยู่ครับ สองตัวนี้เป็นคู่เกิด สั่งของ X มานะครับ X ไว้ใจได้นะครับ นิสัยดี นกคู่นี้ก็ราคาก็ไม่แพง เป็นลูกนกนะครับ เป็นนกนำเข้ามาทำสาย จะทำแฟนซีนะครับ ของผมยังไม่ค่อยมี ส่วนอันนี้ของผมเองเพาะได้แล้ว เป็นแฟนซีหลิวตันนะครับ พ่อแม่ตันนะครับ ได้ลูกมาเป็นด่างเกล็ดแก้วแดงตัวหนึ่งขาวตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คอกน้อง ส่วนนี้คอกพี่นะครับ ผมจะสั่งซื้อเฉพาะนกที่ไว้ใจได้นะครับ เมื่อก่อนนี้สั่งทุกที่โดนหลอกขายหมดเลยครับ ไม่ว่าที่ไหน แม้จะไปจับด้วยกับมือกับลุงแก่ๆ ก็คุยว่าขันอย่างนั้นอย่างนี้พอมาถึงบ้านแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เขาคุยนะครับ ก็ฝากเตือนทุกคนนะครับ ผมโดนมาเยอะแล้วครับนั่นแหละแถวบางปลานะผมก็โดนมาเยอะอะแถวบางปลาน่ะผมโดนมาเยอะเหมือนกัน ก็ได้ข่าวว่าตายไปแล้วเวรกรรมนะครับ โกงเขากินนะครับ คุยโม้ว่าตัวเองรวยอวดรวย แต่สุดท้ายแล้วไปโกงเขากินนะครับนั่นเวรกรรมตามทันนะครับ ท่านใดขายนกเลี้ยงนก อย่าไปโกงอย่าไปหลอกเขานะครับ ไม่ได้ครับ เวรกรรมตามทันนะครับ เราทำฟาร์มนก เราขายนกก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า มีอะไรเราต้องบอกเขาไปตรงๆ เรื่องนกสั่งเข้ามานี่ผมจะดูฟาร์มหรือคนที่เชื่อถือได้เท่านั้น เพราะว่าโดนมาเยอะแล้วครับ เมื่อเร็วนี้ก็สั่งของพี่สุนทรมาตัวหนึ่งก็โอเคครับ พี่สุนทรก็ใช้ได้ครับ นิสัยดีบอกหมดเขาไม่ปิดบัง ก็เป็นฟาร์มที่เชื่อถือได้นะครับ ส่วนนกขาว ถ้าขาวล้วนตาแดง ท่านอย่าเลี้ยงเลยนะครับ สายตามันสั้น เดี๋ยวมันก็ตาย เขาชวาก็เหมือนกันครับ ผมเอามาตัวหนึ่งตายไปแล้วขาวตาแดงครับ อายุไม่ยืน สั่งของแดงไก่ชนมาตายไปแล้ว นกพวกนี้จะสายตาสั้นครับ แต่ถ้าชวาตาแดงฟันบุหรี่จะไม่เป็นไร แต่ถ้านกขาวล้วนตาแดง ไม่ดีครับไม่แข็งแรง ถ้าขาวล้วนนี่ ขอให้แนะนำว่าเป็นตาดำหรือตาไก่ก็โอเคครับ นกในฟาร์มนี่แฟนซีก็ ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็สั่งเข้ามาทำสายนะครับ เราไม่ได้ขายอย่างเดียว ถูกใจเราก็สั่งนกเข้ามา ทำสายพันธุ์ครับ ยังขาดอีกหลายสายพันธุ์ แต่ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ฟาร์มต่อไปก็จะเริ่มขยายไปอีกสักหน่อย ให้รองรับกับลูกค้า ทุกวันนี้ นกขายดีครับของผมโตไม่ทันครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ